สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันเสาร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลเมื่อวานพากินหมู่บ้านพากินข้าวปุ้นมื้อนี้พากินข้าวเหนียวข้าวเหนียวเสือติบคือเก่า แล้วก็น้ำพริกลานเหล้าค่ะน้ำพริกลานเหล้ามีปลาร้าสับแล้วก็น้ำพริกเผากุ้งค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิม200 กรัม240 บาทค่ะแซ่บแซ่บ แซ่บคักแซ่บหลาย คุณภาพสมราคาค่ะอันตักออกมาหลายๆกินบ่เบิดค่ะถามหลายหลายตักออกมาเยอะๆกินหมดไหม กินไม่หมดก็เก็บไว้กินอีกนะคะอันนี้แซ่บ แซ่บก็เลยกินดูอันใดบ่แซ่บก็บ่กิน <laughs> คือตักออกมาหลายแท้ตักออกมาหลายมันจังอัน เพื่อ กุ้ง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  เพื่อความกิ๊บเก๋ของคลิปค่ะอันนี้กุ้งเป็นโตๆมาเลยได้อนี่ ภูมิใจนำเหนือ มากๆค่ะน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงแมงดาก็มีนะคะ บาทที่นี่บ่จบแค่นี้ดิ แบบ ว่างไว้ใส่ซ่อน หมูแดดเดียวทอดหมูสามชั้นทอดแซลมอน <laughs> เยอะ <laughs> เอาห้อยๆลงไปเนาะ หมูสามชั้นทอดเอาไว้ฟังนี่ หมูสามชั้นสูตรน้าช่วยแล้วก็น้าอ๋อยนะคะ หมักด้วยหมักตามใจฉันแต่ว่าอันแป้งใช้แป้งโกกิแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะผสมกันแล้วก็ผสมโซดาเย็นๆหรือว่าผสมน้ำเย็นค่ะมันจะได้กรอบๆ เว้ากรอบๆซื่อๆยันบ่เชื่อ ค่ะเย็นแล้วก็กรอบพี่น้อง อันแซลมอน เป็นก้อนๆเป็นกันเป็นสวดจุ้นพูนกันไปหรอ พ่อบักโม่บักแป่งค่ะเนาะ ผักนี่ก็มี ผักหลายสิ่งอย่าง <laughs> โอเคกินกันเลยป่ะ อะไรกินข้าวเป็นหมู่กันพี่น้องกินข้าวเป็นเพื่อนกันค่ะ สร้างความหิวให้กัน สร้างความสุขหรืออันสร้างความทุกข์กับบ่ฮู้เพราะว่าบางคนหิวแล้วก็ทุกข์บางคนกินน้ำกันกะสุขจังซี่นะแต่ว่า อยากให้ดูแล้วมีความสุข หอม แจ้งโพดอยู่บ่ข้าวเดี๋ยว เออ <laughs> มันอะ กลางห่มไปพี่น้องบางครั้งแสงแดดมันแจ้งเกินไปมันสว่างเกินไปจังซี่นะ มันก็หมุนไปว่าสร้างหัว กินเนาะ เอาสมุน หิวชอบ มะระขี้นกค่ะ เจ๊บอกไปแล้วบอกว่า มีวางขายที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีนะคะ แค่หรอว่าท่านอยากกิน ตอนนี้อยากกินหมูสามชั้นเน้นๆ แป้งโกกีแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็น้ำเย็นจัดหรือโซดาเย็นจัดนะคะ ว่า ก็หมูเจอ ตอนเฮ็ดงานอาหารมานั่นก็บอกว่าไม่ได้ใส่แป้งโกกิใส่แค่ แป้งสาลีอเนกประสงค์อย่างเดียวก็ได้เพิ่นว่าเด้ หรือว่าสิใส่แต่แป้งโกกิก็ได้จ้ะ แต่อย่าลืมน้ำเย็นจัดหรือน้ำโซดาเย็นจัดนะคะ น้อง หมูหมูหมูค่ะ วิดีโอ finish man. Don't do it. No. <laughs> โอเคมาเรียกมัน They have to come in camera. ส่งคือเถอะเนาะย่ามเอื้อนนั่นคือว่าอายจังซี่แล้วเนาะ Come and take it. If not, I will be sad. สวยเนาะ ผู้ชาย มาหาผู้ชายผู้ชาย หืม เป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยชอบออกสื่อฮะ อู้อู้อู้กรอบดีครับ ปกติเพิ่นมักกินน้ำเด้อนี่ เอิ้นเพิ่นน้องแต่ที่จริงต้องเรียกเขาพี่นะคะอันนี้เจ๊เอิ้นกวนๆกันซื่อๆตามภาษาแฟนกันนะเนาะ เอิ้นน้องเอิ้นพี่เอิ้นหยังก็เอิ้นไปอันกุ้งทราบ เพิ่นมักอันนี้ แฟนเจ้ยชอบกินปลาร้าสับค่ะ พ่อใหญ่หลอดนี่มักกินน้ำพริกเผากุ้งจ้ะ แต่ละคนสิมักบ่คือกันเนาะ แต่ว่าเจ้ยนี่กินได้เบิดทั้งสองอย่างค่ะ จ้ะ ปลาร้าสับของเขานี่ทำได้รสชาติที่แบบว่าเลิศสุด แซ่บอีหลีจ้ะ แซลมอนนี่ ใช้หม้ออบลมร้อนค่ะ กรอบ ลมนี่หย่อน ลม อากาศร้อนค่ะ แต่ท่านทักมาบอกว่าคล้ำลงหรือเปล่า คล้ำลงค่ะ ที่นี่แดดแรงมาก แดดแรง ลืมกินผักเลย นั่นแต่แบบนักกินอ่ะ ผักน่ะลืมกินเลย ผักชีลม ตายแล้ว ครับ เน้นผักชีลมแล้วกัน อิ่มแล้วบัดนี้ เดี๋ยวผักจะเก็บไว้นะคะ เดี๋ยวพากินผักมื้ออื่น <laughs> มื้อนี้เน้นหมูสามชั้นกับน้ำพริกพี่น้อง มันเข้ากันเนาะ อ้าว อีหยังจังใด๋ จะมันเป็นจังซี่อ๋อ ตบท้าย ผักชีล้อม หมูสามชั้น โอ้ มุมนี่คือเป็นมุมที่ดีต่อใจแท้ มาได้มุมที่ดีต่อใจตอนถ่ายคลิป โอ้ยเนาะ ปลาแดกบอง น้ำพริกเผากุ้ง มีกุ้งมาเป็นตัว เอาตบท้ายค่ะ สวดจูนพูน <laughs>